สวัสดีครับวันนี้อเนกโซลาร์เซลล์นะครับ มาติดปั๊มนะครับ ชุดใส่สูบน้ำใส่สวนนะครับ น้ำสระนะครับ4แผงนะครับ ที่อำเภอภูเรือครับผม อันนี้ก็ใส่กันขโมยไว้นะครับ4แผงนะครับ ขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ผมประมาณ300 เมตรได้ไหม
ไปดู
3 4
แก้วมันแล้ว
ประมาณ500-600 เมตรครับ
ฮอดเที่ยงแก้วมันเจ้าไปห้าร้อย
โอ้ประมาณ600 เมตรครับผม น้ำครับผม อันนี้เป็นแอร์แวร์นะครับ ผมถังดักอากาศนะครับ เพื่อให้น้ำ ไหลได้ดีนะครับ อันนี้เป็นปั๊ม1แรงนะครับ ผม
อันใส่ยางนั้นก็
750 วัตต์นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมอเนกโซลาร์เซลล์ 0807281044 นะครับ Facebook นายอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นลูกค้าประจำเลยนะครับ <laughs> ผมว่ามาดูแลให้ตลอดดูแล ไม่ต้องห่วงครับมีอะไรนิดๆหน่อยๆโทรหาได้สบายนะครับ น้ำก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสวนนะครับสวนยางแล้วก็สวน ผลไม้นะครับ ผม นี่นะครับ ตามท่อขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนู้นครับผมเห็นท่อสีฟ้าๆนะครับ ประมาณตรงนั้นนะครับ แต่ว่าขึ้นไปตรงนู้นแล้วก็ไปตรงนู้นอีกประมาณ500-600 เมตรนะครับ ท่อ2นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ